สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ หก มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนแรง ร้อนระอุ ร้อนจัดนะคะ ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ มีหลายจังหวัดในภาคอีสาน ภาคกลาง และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี วัดได้ถึง สี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ และแถวบ้านของทุกคนอากาศเป็นยังไงบ้าง เขียนมาเล่าให้นุ้ยฟังบ้างนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็คล้ายกับเมื่อวานค่ะ บางพื้นที่อากาศก็จะเริ่มทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำความร้อนปกคลุมไทยตอนบนต่อเนื่องค่ะ แต่จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาทำให้มีฝนฟ้าคะนองได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และลมหนาวระลอกใหม่ สอง ระลอกด้วยกันนะคะ จะลงมาปะทะอากาศร้อนทำให้เกิดพายุฤดูร้อนชุดต่อไปค่ะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบห้า มีนาคม ทุกภาค เริ่มทางภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนค่ะ เตรียมตั้งรับนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัดที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ลมเปลี่ยนทิศทางค่ะ เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบกับลมหนาวจากจีนจะลงมาในช่วงนี้นะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ หรือพายุฤดูร้อน บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนบางแห่ง ส่วนมากบริเวณภาคใต้ตอนบน คลื่นลมก็แรงขึ้นบ้างค่ะ เตรียมตั้งรับพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย